เคยสงสัยไหมครับว่าอยู่ก็ปวดเมื่อยเหนื่อยง่ายหรือว่ามีสภาวะอารมณ์ที่เครียดหงุดหงิดรวมไปถึงอาการซึมเศร้าเพราะอาจจะมีสาเหตุที่คุณมองข้ามไปครับนั่นคือการขาดวิตามินดีนั่นเองสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ U-Lab ครับวันนี้จะมาพูดถึงอาการปวดเมื่อยหรือสภาวะอารมณ์เครียดนอนไม่หลับไปจนถึงอาการซึมเศร้านั่นเองซึ่งสาเหตุนั้นก็มีอยู่หลายอย่างนะครับแต่ว่าอีกสาเหตุหนึ่งนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ใกล้ตัวเรามากเลยนะครับโดยที่เราไม่ตระหนักเลยนั่นคือภาวะขาดวิตามินดีโดยหน้าที่ของวิตามินดีนั้นนะครับคือควบคุมสภาวะสมดุลของแร่ธาตุนะครับแคลเซียมและฟอสเฟตนะครับซึ่งมีผลต่อกระบวนการสร้างกระดูกให้แข็งแรง นอกจากนี้นะครับวิตามินดีมีฤทธิ์ทำให้ต้านการอักเสบ เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และดูแลร่างกายในหลาย ๆ อวัยวะนั่นเอง ตั้งแต่สมองอารมณ์ หัวใจ หลอดเลือด เส้นเอ็น กระดูก กล้ามเนื้อ ตับอ่อน รังไข่ เต้านม และก็ต่อมลูกหมากครับ จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้คนขาดวิตามินดีนั้นมีอาการปวดเมื่อยและเหนื่อยล้าครับ แล้วก็มีอารมณ์ที่เครียดซึมเศร้ารวมไปถึงสภาวะการนอนไม่หลับ แล้วคนเรานั้นนะครับขาดวิตามินดีได้อย่างไร เพราะว่าเมืองไทยของเรานั้นอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าเป็นเมืองร้อน ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าคนไทยหนึ่งในสามนั้นขาดวิตามินดี ซึ่งกลุ่มที่ขาดนั้นก็ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มคนทำงานฮะ เพราะเราทำงานในร่มเปิดแอร์อยู่งานออฟฟิศสบายๆชิวๆฮะ หรือว่าบางทีถ้าออกไปข้างนอกเนี่ยก็มีการเอ่อกางร่มเพื่อกันแสง ยู วี หรือว่าทาครีมกันแดดครับ นั่นก็คือสาเหตุทำให้คนเรานั้นขาดวิตามินดี แต่ไม่ใช่พอพูดว่าเราไม่ได้รับแสงแดดเพียงพอแล้ววิ่งออกไปตากแดดกันตอนนี้ก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าแดดเมืองไทยช่วงเที่ยงนี่ร้อนระอุจริง ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุทำให้เป็นมะเร็งผิวหนังได้เลย แต่แดดที่แนะนำนะครับเป็นแดดในช่วงเช้าแดดอ่อนๆนะครับ เดินไปวิ่งออกกำลังกายประมาณช่วง ห้าถึงสิบ นาทีนี้ก็โอเคแล้วครับผม หรือว่าถ้าจะให้ดีเลยก็ประมาณตากแดดสักครึ่งชั่วโมง หากใครยังมีสภาวะเครียดปวดเมื่อยเหนื่อยง่ายนะครับ หรือว่ารวมไปถึงอารมณ์ซึมเศร้าเนี่ยก็ลองมาตรวจวิตามินดีก็ได้นะครับ เพราะว่าบางคนนั้นอาจจะเป็นภาวะขาดวิตามินดีหรือว่าพร่องวิตามินดีก็ได้เลย ที่ U-Lab ของเรานะครับก็มีบริการตรวจวิตามินดีเช่นเดียวกันนะครับ หากใครสนใจก็สามารถแอดไลน์ไปที่ แอท ยู เอ็น เน็ต ครับ หรือโทรติดต่อมาที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม หก ศูนย์ แปด ได้เลยนะครับ ที่นี่เราให้บริการไวมากนะครับ ผมมาถึงตรวจแป๊บๆเดียวไม่ถึง สอง ชั่วโมงคุณก็ได้ผลไปดูเลยสำหรับวันนี้นะครับทาง U-Lab ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ